สวัสดีครับผมกำนันสิงห์ชัยเรืองขจรประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้พามาพบกับสมาชิกสภาเกษตรกร เขตอำเภอลาดบัวหลวง นะครับ จะให้มาดูวิถีชีวิตด้านการเกษตรที่ยังคงวิถีชีวิต เกษตรแบบดั้งเดิมอยู่แล้วก็มีส่วนที่ว่า เปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับในการอาจจะมีโรงงานเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำเกษตรในแนวใหม่นะครับเช่นแคนตาลูป แล้วก็อินทผลัมนะครับก็มาพบกับท่านพิสนพรศูนย์ที่อำเภอลาดบัวหลวงครับ
ครับก็เมื่อก่อนอย่างที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นทำนาปีนะครับนาปีถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ธรรมชาติจะมีใช้คลองธรรมชาตินะครับทางทิศใต้เนี่ยทิศใต้เราก็จะติดทางสุพรรณ ด้วยนะครับทางทิศเหนือจะติดทางเสนา นะครับแล้วทางทิศตะวันออกเราจะติดทางบางไทร แล้วก็ทิศใต้เราก็จะติดทางปทุม นะปทุมแล้วก็ ทางทิศ มันจะมีปทุมนครปฐมมันก็ติดนะครับแม่น้ำสายหลักๆที่ได้ใช้ ที่เป็นไหลผ่านจากเสนามานะครับเสนาบางทรายมาก็จะมี คลอง ญี่ปุ่นนะและคลองสารและคลองสารสายสี่และคลองขนมจีน และ ทางทิศใต้ก็แม่น้ำสายหลักคือคลองพญาบลือก็จะรับน้ำจาก ติดทางสุพรรณมาจากแม่น้ำท่าจีน นะครับ
แล้วมายุคปัจจุบันนะครับได้ข่าวว่าสภาพการทำนามันเปลี่ยนไปจากนาปี แล้วก็ส่วนหนึ่งได้ข่าวว่ามี การขยายของนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงาน และก็ที่อยู่อาศัยอยากเล่าให้ฟังในภาพปัจจุบันนะครับ
ครับปัจจุบันเดี๋ยวเราพูดภาพรวมก่อนนะครับอำเภอลาดบัวหลวงเราจะมี7ตำบล58หมู่บ้าน นะครับมันก็จะอยู่ ภูมิใกล้ที่กรุงเทพนะครับในปัจจุบันนี้ก็จะมีการขยายเหมือนขยายเมืองความเจริญขึ้นมานะครับก็จะมี หมู่บ้านโรงงานนะอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวง นะก็จะมีเป็นฐานเศรษฐกิจอย่างหนึ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอำเภอลาดบัวหลวงเนี่ยหลักใหญ่ๆก็จะเป็นพื้นที่ทำนาแล้วก็อันดับหนึ่งนะครับคือทำนาทำสวน แล้วก็ ด้านแรงงานนะครับเพราะแรงงานนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในพื้นที่เพราะว่าถ้าไม่มีโรงงานหรือไม่มีอุตสาหกรรม คนเราเนี่ย มันก็เหมือนทำนาอย่างเดียวนะอาชีพมันเหมือนแบบ นามันทำง่ายนะครับมันต้องมีรายได้เสริมรายได้เสริมก็จากเนี่ยโรงงาน นะ เราถึงได้ประชาชนให้มีอะไรมีรายได้ จะได้ใช้จ่ายในครัวเรือน นะครับ
แล้วประชากรแฝงจากการขยายที่อยู่เข้ามาไหมครับ
มีครับในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการสร้างหมู่บ้าน นะสร้างหมู่บ้านในเขต อำเภอลาดหลวงนี่มีการขยายตัวสร้างหมู่บ้านมีโรงงานมีเพราะลาดหลวงนี่เราถ้าปลูกในเรื่องศาสนาด้วยนะครับศาสนาเราจะมีสองศาสนานะจะมีพุทธกับอิสลามนะไทยมุสลิมนะครับก็ถ้าเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยก็ไทยมุสลิมก็ประมาณ 40% ไทยพุทธนี่ก็ประมาณ 60% ของในพื้นที่ ในสองศาสนาเรานี่ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันอยู่ร่วมกันมา นับเป็นร้อยๆปีแล้วครับ
ทราบว่าภาคเกษตรมีการนำแคนตาลูปมีอินทผลัมมีไร่นาสวนผสมเข้ามามีศูนย์การเรียนรู้อยากให้แนะนำ
ก็ถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้ของแคนตาลูปเนี่ยนะครับแคนตาลูปก็มีอยู่ที่หมู่ 4 ของตำบลคูสลอดนะครับอินทผลัมก็จะมีอยู่หมู่ 6 นะครับหมู่ 6 พญาบลือแล้วก็จะเป็นหมู่ 2 ของคลองพญาบลือ รังศูนย์เรียนรู้ที่จุดเด่นก็จะมีของ จะเป็นหมู่ 5 ของสิงหนาถนะครับที่เห็นชัดคือเขาจะทำผักส่ง ต่างประเทศนะครับเป็น
เล่าให้ฟังหน่อยครับ ศูนย์เรียนรู้ของสิงหนาถได้ข่าวว่าส่งนอกแล้วก็มีสมาชิกประชากรปลูกพืชอะไรบ้าง
ก็เขามีปลูกหลายอย่างตั้งแต่ผักบุ้ง กะเพราโหระพา ตะไคร้นะหลากหลายใบชะพลูนะครับก็จะมีเขาเรียกผักปลอดสารเนาะไม่ใช่ไร้สารไม่เขาเรียกว่าไม่เขาเรียกอะไร ผักปลอดสารนี่มันก็จะใช้สารเคมีได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในข้อจำกัดของ
ไม่มีสารตกค้าง
ไม่มีสารตกค้าง
สามารถส่งออกได้ครับ
สามารถเขาก็มีสมาชิกนะครับท่านกำนันบัญชาพงษ์สวัสดิ์เนี่ยก็ เป็นศูนย์เรียนรู้ ผมว่าน่าส่งเสริมนะครับทำให้เรามีรายได้เสริมในครัวเรือนด้วย นะครับผมว่าในตำบลของท่านก็มีขยายออกมานะครับของตำบลพุทธหลอดก็มีปลูกและนำไปส่งท่านก็มีหลายๆตำบลนะจะเป็นเครือข่าย ในการทำและ ส่งท่านกำนันบัญชาก็เป็นผู้รวบรวม เอาไปส่ง ต่างประเทศนะครับ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีของในชุมชนเราให้มีบริบทการอะไร นะทำมาหากินอยู่
ได้ข่าวว่าหลักไทยมีการพลิกผืนนามาเป็นพืชไร่
มีหลากหลาย
แนะนำเลยครับ
ก็หลักชัยนี่คือเขาจะมีการทำอ้อย นะฮะทำอ้อยคั้นน้ำนะครับก็ทำมายาวนานนะครับคืออ้อยที่นี่
เป็นอ้อยคั้นน้ำกิน
อ้อยคั้นน้ำกินแล้วก็ ที่นี่นะถ้าถามว่าไม่ได้นั่นนะเป็นอ้อยที่กินแล้วหวานประทับใจก็จะมีหลากหลายเป็นพ่อค้าเนี่ยจะมารับ อ้อยนะที่เนี่ยเอาไปคั้นน้ำขาย นะครับแล้วก็ยังมีการ อะไรผลิตน้ำอ้อยนะครับและส่วนชานอ้อยเนี่ย ก็ ได้ทำมาเนี่ย
ประหาร
มาทำประกอบเขาเรียกอะไร
เผา
เผาปลาครับเผาปลาได้
ป่า
นะครับ
ได้ข่าวมีเรื่องใหม่ โกโก้กับนก นางแอ่น
ก็หลังที่เราได้ มีการทำ MOU กันที่ สภาอุตสาหกรรมเนาะใช่ไหมก็เราได้เข้าไปเยี่ยมชมสวนโกโก้เดิมทีเขาจะเป็นสวนกล้วยไม้ นะครับและปัจจุบันนี้เขาก็ เริ่มดัดแปลงมาปลูกโกโก้และมีการเลี้ยงนกนางแอ่นด้วย นะครับ
ประสบความสำเร็จ
ก็ คิดว่าประสบความสำเร็จก็น่าจะเป็นรายแรกของอำเภอลาดบุหลวงด้วยครับ ในการเลี้ยงนกนางแอ่นเนี่ยแล้วโกโก้
ธรรมชาติสร้างอาคาร
ใช่ก็ต้องมีการสร้างอาคารแล้วก็อย่างนกนางแอ่นเนี่ยมันหากินโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับและการเลี้ยงเนี่ยถามว่าถ้าเราเป็นโรงปิดอย่างเงี้ยผมว่าสามารถเลี้ยงได้ แล้วถามว่ามันก็ไม่ได้รบกวนชาวบ้านแล้วมันก็เป็นรายได้ที่มั่นคง ทางอาชีพเลยได้ครับ
วันนี้สภาพเศรษฐกิจสังคมลาดบัวหลวงก็เข้าสู่ยุคใหม่
ก็ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยในลาดบัวหลวงเพราะว่าถ้าความเศรษฐกิจผมว่าอยู่ได้แล้วก็การพอเพียงนะครับเพราะมันมีหลากหลาย อาชีพนะมันโดยการเช่นว่าไร่นาสวนผสมอย่างเงี้ยใช่ไหมเราสามารถปลูกแล้วก็ อะไรดำเนินชีวิตอยู่ได้เลี้ยงปลาปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกสิ่งที่เรากินได้ นะครับผมว่ามันก็เป็นอะไร อาหารยั่งยืนสำหรับเราแล้วก็เป็นสิ่งที่ว่ามันปลอดสารพิษด้วย นะครับ ก็สวัสดีนะครับ